ใจที่ส่งมาให้นะ ไม่ว่าจะ
สวัสดีจ้าทุกคน ดูข่าวแล้วก็ เศร้าใจเนาะ บ้านเรามันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ลัทธิอะไร ต่างๆนานา ขอใส่ หูหน่อยนะคะ <coughs> มันเกิดลัทธิอะไรขึ้นมา อยู่ในสถานปฏิบัติธรรมใส่ชุดสีรุ้ง แล้วมีปาร์ตี้ มีการเต้นรำพระออกมาลำมาเต้น มันเกิดอะไรขึ้นคะ เจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ย ขอโทษนะคะ เสียงดังก็แก๊กก็แก๊ก จะเป็นพระก็เป็นเนาะ จะเป็นโยมก็เป็น อยากเต้นก็สึกออกมาเต้น ดีนะ หมอปลากับพระ อาจารย์ เข้าไปทางนั้น ไม่รู้จะอีกยาวนานขนาดไหน เห็นแล้วเศร้าใจ คุยกันเรื่อยเปื่อยเนาะวันนี้ ไม่ได้มีสาระอะไร ร้อนไหมบ้านเราร้อนไหม อยู่นี่เริ่มอุ่นขึ้นมาละ ดูเห็นใส่เสื้อแขนสั้นได้ละ ก็มีวันหนาววันอุ่น ดูข่าวทีไร <coughs> ก็ไปเจอแต่ข่าว แล้วก็พระ อีกพระองค์หนึ่ง บอกว่าโยม ทำอะไรนะปูทำหลนปูไปให้ แล้วหาว่า สีกาใส่ยา ก็เลยร่วม มีเพศสัมพันธ์ กับสีกาจนตั้งท้อง เนาะอะไรก็ไม่รู้จะนับถืออะไรต่อไป เลือกดูเอาแล้วกัน เพราะเราเป็นคนพุทธเราก็ยังนับถือพระอยู่ดีแหละ ก็คงจะมีทั้งดีทั้งเลวอยู่ด้วยกัน เราก็ดูดูเอาแล้วกัน เพราะว่าพระไม่ดีก็ทำให้พระดีเสีย อุ๊บ Hello. Hi love. Hello. Hi love. Sorry to meet. Teacher.
Yeah. Oh, I should come with you เนี่ย Yeah, I don't know. I didn't know that. Yeah. You already back already? Nearly 2 o'clock, you know that. Okay, that be lovely. See you later. Bye. กี้พูดถึงไหนพูดถึงเรื่องพระเนาะ พูดถึงเรื่องข่าว เรื่องพระเรื่องเจ้า เราก็เลือกเอาแล้วกัน นึกได้ สถานที่ ปฏิบัติธรรม สายลุง พระอาจารย์ไพวันกับคุณหมอปลา ไปแล้วก็ เพราะว่าแกไปอ่ะ ก็มีคนว่าแกว่าแกไปเกาะกระสงกระแสอะไรอย่างเงี้ยว่าแกโอ้ยอย่าไปว่าแกเลย ถ้าไม่มีใครเข้ามาขอให้แกไปดูไปมองไปช่วยแกไม่ไปหรอกเพราะงานแกเยอะ นี้พอแกไปก็ว่าแก พวกที่ว่านะอย่างคนที่เข้าใจแกก็เข้าใจนะอย่างคนที่ไม่เข้าใจแก ก็พากันว่าแก ก็สงสารแกนะ ทีนี้ เห็นไหม เขามีอยู่มาตั้งกี่ปีละ4 ปี 5 ปีหรือว่า7 ปีทำนองนั้นน่ะนะ ไม่มีใครเข้าไปจัดการอะไรเลยจนหมอปลาเข้าไป กับพระอาจารย์ไพวัน กับคณะกับทีมพวก ทนายโนบิพวกอะไรพวกนี้ ไปด้วยกันแกเขาก็ปิดแล้วนี่เห็นไหม ถ้าแกไม่ไปจะปิดไหม ก็สร้างอะไรความเชื่อ บ้าๆบอๆเอาขายสมบัติมา ทิ้งลูกทิ้งครอบครัวมาอยู่กับ สำนักนี้7 ปีไม่เจอลูก เราไม่เจอแป๊บเดียวเรายังห่วงคิดถึงเลย ก็ว่ากันไป เสร็จแล้วก็มาเห็นข่าว แล้วก็ ตื่นขึ้นมาก็มากดดูน้องบูมน้อย น้องบูมน้อย101ถ้าใครยังไม่ไปดูไปช่วยดูน้องเขาด้วยนะคะ <coughs> ก็ ตอนนี้แม่แฟนแม่ภรรยาแกก็ ถูกรถชนก็ ขนาดนั้นแกยังโดน บางคนนะคะโจมตีแกหาว่าแก เป็นเพราะแกไปทำไปพูดอย่างงู้นอย่างนี้แล้วทำให้บาปกรรมแล้วทำให้แม่แกมีอันเป็นไปนั่นยังไม่พอนะคะยังโทษแก ว่าแกไปพูด ใส่ร้ายคนอื่น แต่เราดูแกทุกคลิปนะแกเป็นคนดีนะเด็กคนนี้แกขยัน ขยันมากๆเลย แม่นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแล้วยังมาเจอปัญหารุมเร้าข้างนอกอีกน่าสงสารแกมากเลย ยังไงใครๆที่ยังไม่ได้ไปดูบูมน้อยร้อยเอ็ดนะคะก็พากันไปกดติดตาม แกแล้วก็พากันไปอุดหนุน แกขายหมูแดดเดียวแกขาย เสื้อผ้าด้วยใครอยู่ใกล้ๆก็ไปช่วยกันอุดหนุนแกด้วยค่ะสงสารแก แกเป็นคนดี วันนี้ยังไม่ได้วันนี้จะไม่คุยถึงบ้านก๊อกก๊อกเพราะว่ายังไม่ได้ไปดู ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรจริงๆแล้วก็ติดตามตลอดเวลาแต่เมื่อเช้านี้พอดีไม่อยู่ ก็เลยไม่มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง บ้านเราได้ข่าวว่าเขาจะเปิดให้ไปเที่ยวแล้วเนาะ เปิดก็ดี สงสารพวก พ่อค้าแม่ค้าเนาะคนที่ว่า เขามีรายได้กับนักท่องเที่ยวอ่ะ อย่าว่าแต่เมืองไทยเลยประเทศสเปนประเทศ อิตาลีพวก แม้แต่ประเทศอังกฤษเองเนี่ย ก็ยัง แบบว่าเงินที่เข้ามาช่วยประเทศน่ะก็เงินมาจากพวกนักท่องเที่ยว พอตอนนี้อะไรมันหยุดก็หยุดหมด รายได้ไม่ว่าที่ไหนร้านอาหารอะไรก็ ดีนะเราขายร้านอาหารไปแล้วถ้างั้นสงสัยป่านนี้นั่งร้องไห้แล้วล่ะ สงสารคนที่ว่าพากันเดินผ่านก็ยังสงสารเลยนะ ตอนนั้นเห็นเปิด ได้ประมาณ2 อาทิตย์ ลองทำท่าจะเปิดแล้ว คนก็ติดเชื้อขึ้นมาพึบพับพึบพับพึบพับ ก็เลยสั่งปิดอีก แต่ ที่นี่เขาไม่มีวินัยเหมือนบ้านเรานะ คนไทยเรายังมีวินัยนะ ที่นี่ยัง ขนาด เกิดเรื่องราว ขนาดนี้คนตายเยอะแยะขนาดนี้ ยังเดินไม่ใส่หน้ากากก็มี ดื้อดื้อ ฝรั่งนี่ดื้อจริงๆยอมรับ แต่ฝรั่งที่บ้านไม่ดื้อนะ ดื้อไม่ได้หรอกเพราะว่า แกมาล้มป่วยตอนที่ว่า โรคระบาดใหม่ๆ เขาเอาแกไปโรงพยาบาล เขาเอาไปโรงพยาบาลเราไม่สามารถไปกับเขาได้เราต้องส่งแกไปกับหมอเพราะว่าเขาจะ ไม่ให้คนนอกเข้าไปเลย แล้วแกแบบ น็อกทุก15 นาทีอ่ะเดี๋ยวก็ ยังคุยกับเราอยู่เนี่ยคุยกับเราอยู่เนี่ยแกก็จะ ไปเลย สามครั้งที่แกล้มต่อหน้าพี่อ่ะ รับแกได้ทั้ง3 ครั้งนะโชคดีจริงๆโชคดีมากเลย แล้วครั้งสุดท้ายอ่ะนะ แกทำกาแฟมาให้พี่ภาเสร็จแกก็เดินกลับไปเอาเค้กมาให้ แล้วบอกว่าอย่าลุกขึ้นไปทำอย่าลุกขึ้นไปทำดีนะเราเดินไปแล้วเราเดินตามไปแกก็โมโหนะโมโหว่าเราไปตามแกทำไมอะไรอย่างเงี้ยแกไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแกเป็นคนดื้อ พอไป แกตัดเค้กเสร็จแกกำลังหันหน้ามาเจอเราพอดี ไปหมดเลยเค้กเคิร์ก แล้วก็รับแกเอาไว้ แว่นตาแกเนี่ย กระแทกขึ้นไปเนี่ยเป็นขวานฟ้าหน้าดำเลยขึ้นไป ข้างหลัง จนถึงหนังหัวแก ตรงนี้ มันทิ่ม ไปอยู่โรงพยาบาลตอนแกไปแกก็น็อกบ่อยแล้วเกิน คิดว่าไม่ได้แกคืนแล้วนะจริงเลยนะ พอดีนั่งตอนรถพยาบาลมาเอาแกออกไป มานั่งอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าเขาไม่ให้เราไปเขาบอกรอฟังข่าวเขาให้เราไปเรานั่งตรงเนี้ยรูปแม่ยาโม ขึ้นมาติ้งเลยนะ ขนลุกสู้ก็ ยกมือเลยนะยกมือขึ้นเลยนะอธิษฐานนะขอให้แม่ย่าช่วยแล้วตอนนั้นเห็นอะไรยกหมดละจ้ะ ขนลุกสู้เลยพูดแล้วขนลุก ก็ เนี่ยอุตส่าห์ว่าแก ไปอยู่โรงพยาบาลได้คืนที่สองแกโทรกลับมา ว่าเราไปไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้อะไรเลยไม่ได้รับข่าวอะไรจากแกเลย ทั้งคืน ก็น้องสาวโทรมาคุยเป็นเพื่อนแล้วก็หลานชายอยู่เมืองไทยโทรมาคุยเป็นเพื่อนอยู่ทั้งคืน เราก็นอนก็นอนไม่หลับ พอบ่ายๆมาวันหลังแกโทรกลับมา เฮ้ยโล่งอก ตอนแกจะเข้าไปผ่า บอกฉัน แกคุยไม่ได้เบอร์โทรศัพท์แกแต่หมอโทรมาเราบอกตายหาแล้ว เขามาบอกข่าวร้ายเปล่าวะ เขาบอกว่า ฉันเป็นหมอ สามีของเธอน่ะ เขาน็อก6 ครั้งใน1 ชั่วโมง ตอนนี้กำลังเข็นเข้าห้องผ่าตัดบอกเธอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวฉัน จะโทรกลับมา เราก็บอก เรานึกในใจนะอุ๊ยเข้าห้องผ่าตัดแกจะออกมาอีกหรือเปล่าแกจะได้ออกมาอีกหรือเปล่าใช่ไหม เราก็คิดในใจเราจะทำยังไงดีถึงจะได้คุยกับแก เสร็จ เลยบอกคุณหมอฉันขอคุยกับเขาหน่อยเขาบอกก็อาจจะคุยไม่รู้เรื่องนะ เขาเอาโทรศัพท์ไปใส่เสียงแต่ love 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 แกเรียกนะแกเรียก love love เหมือนภาษาบ้านเราก็บอกที่รักที่รัก ฉันโอเคฉันโอเคพูดจะไม่รู้เรื่องนะยังบอกว่าโอเคยังกลัวเรา ห่วง เสร็จแล้วก็เราก็รอฟังข่าว สัก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงให้หลังแกโทรกลับมาเองเลย ส่งรูปมาให้ดู กับไอ้ ข้างบน หัวใจอ่ะข้างบนตรงหัวใจแกอ่ะ มีก้อนเหมือนไข่อ่ะอยู่ตรงเนี้ย ก็บอกฉันได้ไอ้มอนิเตอร์ใส่ลงไปเวลาถ้าหัวใจฉันหยุดเต้นอันนี้จะทำงานแทน บอกฉันโอเคแล้ว หน้าแกจากที่เหลืองมาเป็นเดือนๆน่ะนะ หายสีสันแกขึ้นมาทันที ทั้งที่ หมอเขาบอกว่าที่แกอธิบายให้ฟังนะหมอเขาไม่มั่นใจว่า ไอ้ที่หัวใจแกนะโอเคหัวใจแกแข็งแรงดีแต่ไอ้ที่ว่าแกปวดตรงเนี้ยใครอย่าประมาทนะคะอย่าถือว่าปวดฟันนี้ ไม่อันตรายนะคะอันตรายแกจะปวดฟันแกปวดแล้วแกจะเป็นอย่างเงี้ยแกจะขยี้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 ให้มันหายปวด บางทีสงสารแกมาขยี้จนตรงนี้ ผื่นใสเลยหูแกก็โดนไปด้วยรับ ผลไปด้วยเวลาแกขยี้แกเจ็บๆอ่ะเอามือขยี้ขยี้เหมือนให้เลือดมันวิ่งอ่ะ แล้วมันก็หายไปแล้วมันก็กลับมาโทษทีเพราะว่ามันอยู่ตรงหน้าต่างใครเดินไปเดินมาแล้วชอบ หลงไปมอง เสร็จแล้ว พอตรงนี้มันวิ่งขึ้นมันทำให้หัวใจแกเต้นช้าลง จนน็อกแก ดูสิแค่นี้เอง เขาก็เลยต้องใส่นี่ให้ ตอนนี้ก็ รอที่จะผ่า ตรงหน้าแกก็หวังว่าแกได้ผ่าเร็วๆเพราะว่าตอนแรกเราก็ว่าจะพากันไปเที่ยวไปไหนก็ตอนนี้ก็เจอลำบากขึ้นแล้ว ก็วันนี้ไม่มีเรื่องอะไรมาเล่าให้กันฟังมากนะคะก็เอาเรื่องในครอบครัวแล้วกัน